สวัสดีค่ะคุณแม่จ๋าอนุโมสาธุกับคุณแม่ต้อยด้วยนะคะ วันนี้ท่านมาปิดออเดอร์ให้นะคะ แม่จ๋า บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะแม่จ๋า หนึ่งค่ะ สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ ห้าค่ะ หกค่ะ เจ็ดค่ะ แปดค่ะ เก้าค่ะ 10ค่ะ แถมให้อีกสองตะกร้านะคะแม่จ๋า ขอคุณแม่ต้อยมีแต่ความสุขนะคะแม่จ๋าออเดอร์ของคุณแม่ต้อยจัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะโอ้ยหมดเยอะมากเลย อนุโมสาธุนะคะพี่เพชรก็ได้ถามแล้วค่ะแม่ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะแม่จ๋า อนุโมสาธุกับแม่ต้อยด้วยนะคะ วันนี้ท่านมาปิดออเดอร์ให้นะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะแม่บุญหนุนนำค่ะแม่จ๋า วันนี้เป็นวันแม่นะคะ ขอคุณแม่มีแต่ความสุขจ้า สุขแล้วสุขเล่าคะแนนล้นเหลือค่ะเปาค่ะแม่จ๋า กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้า